โดมา มามา มามา โด ท้องเขาไปกวนเขาอีก โดโดมา มามา พ่อหักแม่หักกับเพิ่นกับมาหลายเลยเด้ครับ กลางเต็นท์กลางหยังกันอยู่ข้างๆข้างอยู่ข้างๆอยู่ทงหน้านี่นะครับกลางเต็นท์กลางหยังกันแล้ว เรียบร้อยสำหรับ พ่อหักแม่หักของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ มาแล้ว นะ กลางเต็นท์นู่นรถจอดกันเป็นแถวอยู่ทั้งทงหน้าคุณครับ นะกลางเต็นท์กันเรียบร้อย นะครับกลางเต็นท์กันเรียบร้อย จอดกันเป็นแถวนะครับสำหรับรถ พ่อหักแม่หักของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ค่อนข้าง ที่มามากหนาหลายตาพอสมควรนะครับค่อนข้างที่เขามามากหนาหลายตาพอสมควรอยู่ นะครับ ท้องขาว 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 สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
จำได้อยู่
จำได้อยู่
ตอนผมบ่มีเงินขึ้นรถบัสน้ำเจ้าเนาะ นี่สมนึกเด้อ
ครับผม
นี่เอาเอากล้วยมาซอยนั่งอิงซอยยกเนี่ยเอาเนี่ย
หลายบ่
หลายอยู่
เดี๋ยวเด้อ
นี่แล้วแม่น้อยเพิ่นให้เสือตอนนั้นตอนตอนมาเฮาขึ้นรถบัสแล้วอุ้งอิงเพิ่นฮ้องไห้เนาะ
โอ้ เพิ่นของฝากมาแต่เพิ่นเอาใส่แท็กซี่มาเพิ่นบอกให้ขนซอย เพิ่นเอาเป็นกล้วยที่ไหนบุ
เดี๋ยว
ฮะ
ครับผม
นี่ล่ะ
อันไหนเนาะครับ
เพิ่นว่ากล้วยว่าซั่น
กล้วย
ของ เพิ่นเอามานะครับเพิ่นเอามา กล้วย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 
แม่เอานี้ค่ะ
อืม
พี่อาชิตะเยอะค่ะแม่ เยอะหรอคะ
ดีใจเด้อ
แค่แค่
แกบกรอบ นั่งวันที่เก้าหกไปหาเด้อ อยู่ไอ้ อยู่ แก่น้อย อยู่เท่าแก่น้อยอยู่
หืม เขาบอกอ่อน ใส่น้ำเขาตีเสือเหลือง
เอาอยู่เพราะว่าพรุ่งนี้เขาใส่เสื้อเหลือง
เออ
ฮะพรุ่งนี้เขาให้ใส่เสื้อเหลืองกันเหรอ
ว่างั้นแหละเรามีแต่เสื้อขาว
บอกว่าพรุ่งนี้ใส่เสื้อเหลืองทีมงานเสื้อเหลือง
เนี่ยไงเสื้อขาวเสื้อเหลือง
เออเสื้อเหลืองที่น้อง
เดี๋ยวจะ
ที่ลายจะเฝ้านี้ได้เส้นเสือพ่อกัน
เดี๋ยวจะอุดหนุนเสื้อเหลืองน้อง
เออ
นี่ไงเสื้อเหลืองใส่พรุ่งนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะใช่ เดี๋ยวนี้พอดีเดี๋ยวงานก่อน
ดูสีเหลืองได้ให้ดูสีเหลืองเบอร์ X L เบอร์ L ขอบคุณนะ
สวัสดีครับปลาดาบ เจ โอ ทู เลือกเลือก
ป๋าดาบหรือป๋าดาบ
ดาบครับ
ดาบ
มานี่เลยครับ
เราก็เอ๊ะว่าใครใคร
นี่แหละครับ นี่นี่แหละครับ ตัวจริงตัวตัวจริงตัวจริงปลาดาก เจ โอ ทู
จริงใช่ไหม
ครับเสียงจริงตัวจริงเสียงจริง
หมดค่ะ
จ้องบัตร
เออ
สามใบ
นะครับ
ตรงนั้นตรงนั้นบัตรตรงนู้นเลยครับ
พี่ละจริง
กินข้าว
พ่นยา ไปพ่นยา
แม่ดูนะ
นู่นนู่น
เออสีเหลืองเนาะ
เอ็มเนาะ
นะครับ ซื้อเนื้อซื้อ ซื้อเสื้อ ซื้อเสื้อกับน้องอุ้งอีกหน่อยหนึ่ง
จ้า อย่ายืนแล้วปวดขา
ยังไม่ทันเห่าเลยปวดขาแล้ว
ให้
ย่างหลาย
อีหลาเซ็นไง
ตรงนี้เหรอ
อ้าวพระช้างสวัสดีครับ ปลาดาเกโอทูครับ เคยดูไหมเคยติดตามไหมเด้อปลาดาเกโอทู ครับผม เนี่ย ถ่ายรูปครับยาได้เนี่ย
เศรษฐีหน้าใหม่นะเนี่ย
เออ
รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ ใส่หนีเก่าเขาก่อน
พระเอกเขาตัดร้อยกว่าหนุ่มเจ็ดร้อยเหรอ
พอซา
แข็งมีอยู่แข็งมีอยู่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
บ้านพ่อเด้อ
เต็มร้อยไม่มีเลยเดี๋ยวแรก บัตรเหลือเยอะอยู่ใช่ไหมซื้อสักใบหน่อย ซื้อบัตรสักใบหน่อย
ไม่ใช่นึกว่าจะเหมา
เท่าไหร่
โอ้ยเหมาไม่ได้หรอกเพราะว่า
แต่เหมาแต่ซื้อสองใบเลยก่อน
หนึ่ง
เดี๋ยวเนี่ยมะขามมาให้น้องนะ
หนึ่งสอง
เนี่ยให้พ่อกันชัย จากพ่อเด็กพ่อพ่อเด็ก
พรุ่งนี้ก็ยังเหลืออยู่บ้างบัตรเนาะ
เลี้ยงจะไปตรงนี้
ให้พ่อนนท์ไปแล้ว
นี่ตัวลอตเตอรี่ห้าแดงบาทเอ้ย
หนูหนูหนูถ่ายมานิดหน่อย
ไม่เป็นไรเรา
เดี๋ยวกินข้าวอยู่
สบาย
หนูมานี่อ่ะ ดูดูดูคลิปพ่อจังเลยไปให้มะขามพ่อ
บาวดี
เปล่าเด็กขอบคุณนะครับ
หวานเมื่อวานเราหวานเราเยอะ
หวานหวานหวานตาหวานใจ
จะได้ถ่ายนะ ถ่ายทีละใบทีละใบ ทีละคน ก็ถ่ายตอนคืนด้วยสวยนี่ ใช่ครับไฟไฟจะสวย รถเต็มนะครับ หนึ่งสอง
นะครับก็พาชมบรรยากาศบ้านอีหลา นะครับเป็นครั้งแรกที่มาเป็นครั้งแรกที่มาจังหวัดศรีสะเกษ ถ้าบ่แม่นอีหลาถ้าบ่มีอีหลา ก็คือบ่ได้มาศรีสะเกษ นะครับเพราะอีหลา นะครับเป็นผู้ นำทางนำพาให้มาเที่ยว ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเพราะอีหลานำพานำทางมาให้เที่ยวจังหวัดศรีสะเกษ นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า เป็นโอกาสดี นะครับเป็นโอกาสดีที่เท่าได้มาร่วม ร่วมงาน นะครับได้ร่วมงานแล้วก็ที่มาร่วมขึ้นบ้านใหม่ อีหล่าบ้านอีหล่า เฮากับเบิ่งกันตั้งแต่มือแรก นะครับตั้งแต่มือแรกที่ตอกเสามือแรกตอกเสาเข็มมือแรก การเวลาผ่านไปเฮาก็ลุ้นอยู่ตลอดเวลาว่าบ้านที่ไปฮอดไสไปจังใดมาจังใดฮอดไสแล้ว นะครับก็เบิ่งการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาสำหรับบ้านหอบฝันหลังนี้นะครับสำหรับบ้านหอบฝันหลังนี้ ซึ่ง พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนก็ไปแต่พากัน รุ่นนะครับรุ่นว่ามื้อใด อีหลาสิขึ้นบ้านใหม่สักที่ นะครับมื้อใดอีหลาสิขึ้นบ้านใหม่สักที่เฮาก็สิได้มาร่วมขึ้นบ้านใหม่อีหลานะครับ ใกล้มื้อใกล้เว้นมาฮอดมื้ออื่น วันที่สามสิบเอ็ดก็ ฟังหมอลำ มื้อวันที่หนึ่ง ก็มาขึ้นบ้านใหม่บ้านอีหลา นะครับวันที่หนึ่งก็มาขึ้นบ้านใหม่บ้านอีหลา ก็เอาเป็นว่า บุญนำมาบุญนำพาวาสนาพอกันปรารถนาตรงกัน ค่อยได้นำพากันมาฮอดตรงจุดนี้นะครับเดินทางออกจากจังหวัดขอนแก่นมื้อเช้านี้ประมาณสิบโมงเก้าโมงสิบโมง มาฮอดนี่ก็สี่โมงนิดๆสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นกว่าๆจังหน่อย นิดๆนะครับก็ถือว่าใช้เวลา โดนพอสมควรอยู่นะครับจากระยะทางจากขอนแก่นมาหาบ้านนี่ล่ะ แต่ว่าก็บ่มีอุปสรรคหยังครับ บ่มีอุปสรรคอิหยังครับเพราะว่าเฮาต้องการที่สิเดินทางมาอยู่แล้ว นะครับเฮาต้องการที่เดินทางมาแล้วบัตรซื้อไว้ตั้งแต่มือไปแสดงอยู่กรุงเทพ นะครับบัตรซื้อไว้ตั้งแต่มือเพิ่นไปแสดงอยู่กรุงเทพ นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ไล่นี่สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ต้อนน้องไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องป๋าดาก JO ทู นะครับฝากพี่ต้อนน้องไว้ซ้ำนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ป๋าดากคือเก่าเหมือนเดิมเป็นกำลังให้เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผมสวัสดีครับ